สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เรามาอยู่กับช่อง Nongbank45 ในเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ผมจะมาเล่น map อย่าร้องไห้ Obby เหมือนเดิมนะครับ โอเคที่ผมเล่นเมื่อวาน โอเคเดี๋ยวเล่นกันเลย นี่ผมมาถึงอันนี้แล้วสีเขียวแล้วนะครับ สีเขียวอ่อนนะสีใช่ไหม เดี๋ยวนะมันสีมันแปลกๆ ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจสีแหละ ไม่ต้องสนใจสีหรอก มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว มันเป็นอย่างนี้แบบนี้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวพูดใหม่ มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวกระโดดไปเลยเดี๋ยวนะ เอากระโดดไม่ทัน เดี๋ยวผมต้องกระโดดใหม่นะครับ ต้องซ้อม เอา น่ะ เดี๋ยวนะ ต้องตั้งสติก่อน นะ ต้องทำไง ต้องกระโดด เดี๋ยวนะ เอาอีกแล้ว อะไรอีกแล้วเนี่ย
ปัญหาผมขาวร่วงไปได้เลยจัดการด้วยโดฟไมเซล่าวิตามินบูสต์ด้วยวิตามินซีเข้มข้นผสานในไมเซล่า
ได้แล้วนะครับเพื่อนๆผมได้แล้ว โอเค เดี๋ยวไปกันเลย
เท่าปลายไม่เปราะค่ะ ไมเซล่า
อันนี้ อ๋อ อุ๊ย เดี๋ยวนะ ต้องไปยังไง โอ้โดนเลเซอร์ไปนิดนึง อันนี้ก็เอา
ใหม่เรโซน่ากลิ่นแพรที่โลตัสเท่านั้น
เอา
นมเปรี้ยวดัชมิล 0%ไขมัน มีโปรไบโอติกน้ำตาลน้อยกว่า แพลตฟอร์มจองเที่ยวโกเทอร์
อันนี้มัน
ลัคกี้เฟรนไทยต้องไปแรง
เดี๋ยว ไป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  ไปสักที
มีอะไรเหรอจ๊ะ นาคยังปลอดภัยดีอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
ผมเกือบตกเมื่อกี้ เป็นไง
ตาย
ไป กันเลย
กลับมา ใครเป็นคนพานาคไปเหรอจ๊ะ
โอเค
เฮ้ย มึงจงเร่งนาคและรีบร้อนเถอะ กูบอกมึงใน
ต่อไป ไปทางไหนดีเนี่ย อ๋อ มันต้องไปทางนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาฝั่งนี้ โอเค เอา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมันต้อง โอเค
ไอ้เสือช้าง
เดี๋ยวนะ
เองไปกับข้า
แล้วจะไปยังไงเนี่ย โอ้ย แล้วผมจะไปยังไงเนี่ยมันก็ตกอยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวนะมันต้อง
ถ้าไม่ได้เองช่วยไว้
เดี๋ยวนะ
ข้าคงตายเพราะฝีมือของฟ้า
เดี๋ยวนะ อ้าวไม่ได้
ไม่ต้องขอบอกขอบใจข้าหรอก
นะกดตรงไหน อันนี้ไม่ใช่
ที่ข้าช่วยเอง
เดี๋ยวนะ
ก็เพราะเหลือได้เงินทองช่วยเหลือลูกเมียข้า
เอา ผมก็ตกอยู่ดีเดี๋ยวผมต้องแบบ
แต่ตอนนี้ถือว่าหายกัน
นะ เข้าไปกันยังไง
เองกับข้า
อันนี้ไม่ใช่โอ้ย
ไม่มีอะไรต้องติดค้างกันอีก
บังอยู่เลยเนี่ย มันบังอยู่
เองพูดเยี่ยงนี้
โอ้ย
เองจะทิ้งข้าไปงั้นหรือ
เองไม่ใช่นายของข้า และข้า ก็ไม่ใช่บริวารของเอง
ไป
ข้าก็แค่ผีกระจอก
ไปโอเค ต่อไป
ให้เองสู้รบปรบมือกับจอมขมังเวทอย่างไอ้เหยียดกวาดไม่ได้หรอก ถึงสู้ไปก็ตายเปล่า เอาเป็นว่า ข้าขออวยพรให้เองโชคดี ไม่ตายหาตายโหงก็แล้วกัน
เองจะไปไหน
ไปที่ชอบที่ชอบ
ผมไปไม่ได้ครับเพื่อน มันก็อยู่อย่างนี้แหละ เพื่อนเขาไปตรงนู้นกันแล้ว
เถียงได้ที่ทำไม่เถียง
ไป
แล้วอาจารย์ไม่กำลังคอหรือ
เอ้า ถ้าเพื่อนขับมันไม่ได้เดี๋ยวนะ ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า ไม่รู้ผมจะเล่นแมปอะไรแล้วอ่ะ อันนี้ผมเริ่มแบบโมโหแล้ว อันนี้ผมไม่ได้ดูเพื่อนๆนะครับแค่แบบโมโหเฉยๆ
ก็มาหัวหน้าสิ
นะครับ โอ้ยเมื่อไหร่จะได้เนี่ย
ใช้งานมึงไม่เคยได้เรื่อง
โอ้ย จะได้เมื่อไหร่เนี่ย
คือเดี๋ยวเราขึ้นมาอย่าเรียกหายอยู่ก็แล้วกัน
จะมาได้เมื่อไหร่เนี่ย เพื่อนช่วยด้วย เจ้าก็มากดดิ ได้แล้วเนี่ย อ๋อ ต้องไปอย่างนี้อ๋อนี่ไง เห็นเพื่อนเขาไปอยู่
กูไม่ปล่อยมึงไว้แน่ ดูสิ
นี่ไงได้แล้วนะครับเพื่อนๆได้แล้ว โอเค รอดแล้ว เฮ้ยใจหายหมดเลย ผมรอดแล้วนะครับผมใจหายหมดเลยเอา ก็ยังจะมาตกอีกนะครับ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไปอยู่ที่พระนครกับเยโสของสมบัติ
โอ้ยยังไม่ทันกระโดดเลยเดี๋ยว ผมจะตกก่อนละ ผมยังไม่ทันกันผมยังไม่ทันกระโดดเลย อ้าว ไม่เป็นไรมันเรื่องตามปกติแหละมันเป็นเรื่องปกตินะครับ มันไม่ใช่เรื่องอะไร
จะให้ฉันไปอย่างนี้เลย
อ่ะกระโดด ไป ไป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  อุ้ยเกือบ ไป เกือบไปแล้ว เอา ผมต้องไปใหม่อีกแล้วอะเดี๋ยวผมต้องตั้งสติก่อน ต้องตั้งสติตั้งสติโอ้ย เฮ้ยเมื่อไหร่จะได้เนี่ย มันแบบยากขึ้นเรื่อยๆ
ใจก็แล้วกัน
ผมก็ว่าแล้วไงผมบอกไปแล้วว่ามันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอัดคลิปแมปแข่งสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมนะครับแต่อัดในโทรศัพท์นะครับ
ข้ายังไม่ตายไม่รู้เว้ย
กระโดด เฮ้ยได้แล้วนะครับเพื่อนๆโอเค ผมเกือบตก ไป โอเค อันนี้ ยังไม่ทันจะกระโดดเลยนะครับ โอเค ไป มันเป็นอะไรผมก็กระโดดแล้วนี่หรือว่ามัน ลื่นใช่ไหมหรือมัน ไม่ได้ลื่นนี่ผมน่าจะแบบ กระโดดไม่ถึงน่าจะใช่ ผมน่าจะกระโดดไม่ถึงแหละ ไปว่ายน้ำว่ายน้ำไป โอเคนะครับ อย่าตกนะ มันห่างมันจะกระโดด มันจะกระโดดถึงไหมน่ะ
บางที
โอ้ยเกือบตก
อาจจะเป็นที่พี่คิดไม่ถึงได้ ไอ้เข็ม
ไปกระโดด
มันมีอำนาจแก่กล้า
มันต้องแบบเล็งๆดีๆหน่อย
ฉันเลย
แบบต้องกระโดดให้ดีๆนะครับ
ไม่ใช่คาถาธรรมดา
เดี๋ยวนะ ผมเกือบตก
ผู้มีอาคม
ผู้หลวงแน่ใจขอรับว่า
โอ้ย ไป
สู้ไอ้เสียงป่าได้
ไป ไป โอ้ยโอเคนะครับ ไป ผมต้องมีสมาธิ อุ้ย อ้าว เกือบไปแล้วแต่ผมก็ตกอยู่ดี ไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องปกติแหละครับ
เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอน ลำพูน และพะเยา รวม 39 แห่ง เป็นสถานีวิจัย 4 แห่ง และศูนย์พัฒนา 35 แห่ง มีผลิตผลเมืองหนาว และผลิตภัณฑ์แปรรูปกว่า 1,000 ชนิด
กระโดดไป เดี๋ยวไม่รู้รอบนี้ผมจะตกอีกหรือเปล่า น่าจะตกอีกแหละเพราะผมกระโดดไม่ถึงไง
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรมจริยธรรมโครงการกองทุนการศึกษาจังหวัดอุตรดิตถ์
มันก็เลยตก กระโดด เย้ ถึงแล้วเมื่อกี้ผมเกือบตก
และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดเลย
ไป ระวังโดนเลเซอร์สีแดงนะ
เช้าวันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาเดินทางไปโรงเรียนบ้านห้วยลึกอำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์
โอ้ ขวางอีก ไป ไปไป ไป ไป
ซึ่งเป็นโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรมจริยธรรมในโครงการกองทุนการศึกษาเปิดสอนระดับอนุบาล 2ถึงมัธยมศึกษาปีที่
อ้าว ตกซะงั้น โอ้ย โอเค
3มีนักเรียน
ไป
138 คนครูและบุคลากร 17 คน
ไปไปไป
โอกาสนี้องคมนตรีเป็นประธานเปิดอาคารเรียนขนาด
ไป
7 ห้องเรียน
ต้องแบบเล็งๆดีๆหน่อย
ให้กับกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนและชุมชน
โอเคเดี๋ยวผมก็ตกอีกรอบนึง
โรงเรียนดำเนินโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม
อุ้ยเกือบตกเป็นไง
บูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ
โอเค โอเคนะครับ
ส่งเสริมสุขภาวะทางร่างกายและสังคม
เดี๋ยวนะ ไปทางไหนดีไปทางนี้ดีกว่า
สร้างความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย
เดี๋ยวนะ มันก็แบบ อ้าว
การออกกำลังกายและรู้จักป้องกันตนเองจากภัยคุกคามรูปแบบต่างๆ
ไม่ถึงอยู่ดีเดี๋ยวผมต้อง แบบ กระโดดให้มันแบบใกล้ๆหน่อย
และให้มีทักษะในการดำเนินชีวิตอย่างรอบคอบปลอดภัย
ไป
และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม
โอเค
กิจกรรมที่น่าสนใจเช่นโครงการโรงเรียนคุณธรรมและวิถีพุทธโครงการศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
อันนี้มันลื่นๆนี่เห็นไหม มันจะลื่นๆนะครับ อันนี้มันยากหน่อย มันต้องแบบ
กิจกรรม 5 ห้องเรียนเนรมิตวิสัย
เดินไปเรื่อยๆนะครับอย่า
และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
โอ้ตกทางนั้นมันลื่นๆนะครับหรือว่ามันต้องกระโดด
เสือเนตรนารี
ต้องกระโดดหรือเปล่า น่าจะใช่ ต้องกระโดด เนี่ย อุ้ยอย่าตก อย่าตก โอเค
ช่วงบ่ายองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์
โอเคผมรอดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยว ขึ้นตรงไหนดี
ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์
เดี๋ยวนะ มันมี ทั้งสองอัน
52 อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
เนี่ยมันมีทั้งสองทางนะครับ
เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และหลักสูตรทวิศึกษาร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย
<coughs> ไปทางนี้ดีกว่า ทางนี้มันแบบ
สาขา
อุ๊ยเกือบตก
บัญชีและสาขาการโรงแรม มีนักเรียน
อุ้ย ถ้าตกนะอ้าว
685 คน จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญให้นักเรียนลงมือปฏิบัติ
ผมพูดไม่ทันขาดคำ อ่ะ เอาใหม่
รวมทั้งมีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายให้นักเรียนได้ค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม
แต่ถ้ามันตกอีกรอบเดี๋ยวผมจะไปทางขวานะครับ อันนี้ทางซ้าย
เช่นห้องสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน
เกือบตก
ซึ่งในปีการศึกษา
ไป ไป
2567 ได้รับเกียรติบัตรขั้นที่ 1 งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
โอเค ไปทางขวามั่ง ล องดูทางขวาดีว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าน่าจะเหมือนเดิมแหละ
ศูนย์ต้นแบบการจัดการศึกษาเรียนรวม
เดี๋ยวนะ
ห้อง study room ในหอพักนักเรียน ศูนย์การเรียนรู้เครื่องเงินชาวเขา
อันนี้มันแบบ
สนามไดรฟ์กอล์ฟ ร้านกาแฟเคียงดอย
อ้าว
อาคารแพทย์แผนไทยและโรงสีข้าวเฉลิมพระเกียรติ
ตกเหมือนกัน ไม่รู้ผมจะได้ไปตอนไหน
โรงเรียนยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มันก็แบบอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ย
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์
ต้องกระโดดดีๆ โอ้ย เดี๋ยวนะ
จัดสรรเงินทุนพระราชทาน
นะไปทางไหน ไป
สำหรับจัดซื้อจัดตั้งคอมพิวเตอร์
โอ้ยอย่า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 เดี๋ยวตก
เครื่องตัดสติกเกอร์
เริ่ม
เครื่องฉลุไม้และเครื่องพิมพ์ 3 มิติอย่างละเครื่อง
เย่ผมชนะแล้วนะครับมาไป ค่อยๆไปค่อยๆเดินเดี๋ยวตก
เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียน
ไปไปไป
นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น
ไป
ซึ่งมีกลุ่มชาติพันธุ์ 4กลุ่ม
ไปไปสักทีมั้ง
คือไทยเลย ไทยดำไทยพวนและไทยม้ง
ไปสักที โอ้ย
เล่นดนตรีพื้นบ้านการละเล่นสามผีจังหวัดเลย
ไปสักทีเถอะ
ในการนี้องคมนตรีเป็นประธานมอบสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ไปสักที เอาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ
มันเหมือนลิฟต์อะ ใช่ไหมเพื่อนๆเขามาเหมือนลิฟต์อะ
สร้างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
แล้วผมจะมาตรงนี้ทำไม อ้าว
แก่นักเรียนครูและบุคลากรอย่างล้นพ้น
ผมมาตรงนี้ดีกว่าถ้าผมมาตรงนี้ผมจะขี้โกงนะครับ ผมจะโกง มาตรงนี้ดีกว่า
คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพร
อันที่มัน ยากๆกว่านะครับ
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
เราต้องแบบทำให้มัน ยากๆหน่อยนะครับ เราจะได้แบบ มีความซื่อสัตย์ มีความสามัคคีนะครับ
ขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ว
โอ้ยไป
ตลอดทั้งวันที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์
ไป โอเค เดี๋ยวผมจะอาจประมาณ 15 นาทีนะครับ
มีคณะบุคคลนำกระดอกไม้ไปถวายที่หน้าพระรูป
อาจจะเป็น 15 นาทีครึ่งก็ได้นะครับ
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
น่าจะประมาณ 15 นาทีครึ่งแหละ นะครับ อุ้ย จะกระโดดถึงไหมเนี่ยถึงอยู่เนาะอ้าว
อาทิสำนักงานกิจการยุติธรรม
ไม่ทันกระโดดเลย ตกซะแล้ว
ศาลแขวงพระนครเหนือเขตหลักสี่
ไป
และสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย
อีกรอบหนึ่ง
รวมทั้งมีประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร
ไปไปไปเดี๋ยวตก เดี๋ยวตกไป
ขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ว
ไป
สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรได้ทุกวัน
ไปกระโดด ไป ไป
ณ อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์
ไปกระโดดไปเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อุ้ย
ห้องรับรองชั้น 2 อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์
โอ้โห กระเด็นมาถึงนี่เลย โอ้โห ผมยังไม่ทันขึ้นเลย
และอาคารสำนักงานหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชจังหวัดปทุมธานี
ตกซะแล้ว เดี๋ยวนะ มัน เอาอีกแล้ว เดี๋ยวนะ
มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเพื่อบูรณะฟื้นฟูผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงที
เดี๋ยวผม ประมาณ 17 นาทีครึ่งดีกว่านะครับ ให้มันจบก่อน ถ้ามันจบแล้วเดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงนะครับ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ไม่ใช่สิ ถ้ามันถึงตรงแบบ ที่มัน เปลี่ยนสีแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะจบคลิปนะครับ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนา
อาจจะประมาณ 20 นาที 21 วิแหละ
จัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัย
เอ้ยไม่ใช่ 21 นาที
เพื่อบูรณะฟื้นฟูและช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติภัยในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยได้อย่างทันท่วงที
เพื่อนไป เพื่อนไปละ เดี๋ยวตามเพื่อนไปเอาเพื่อน เอา
ขอเชิญร่วมแบ่งปันและฟื้นฟูผู้ประสบอุบัติภัยพร้อมกับมูลนิธิชัยพัฒนา
เพื่อนล่ะ หรือว่าออกจากแมปไปแล้ว อ๋ออยู่นี่นึกว่าไปไหน เฮ้ย
ด้วยการบริจาคสมทบมูลนิธิชัยพัฒนาได้ตามบัญชีดังนี้
ไป
ธนาคารทหารไทยธนชาติชื่อบัญชี
เพื่อนกระตกใช่ไหม
กองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัย
นี่ไงเอาทำไมเพื่อนไม่มีตัว
เลขที่
อ๋อ นึกว่าตัวหายไปไหน
046-111-7871 บัญชีกระแสรายวันสาขาสยามเสือป่า
ล่องหนหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ธนาคารกรุงเทพชื่อบัญชี กองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัย
ไป ไปไปไป
เลขที่ 909-300-5099 บัญชีกระแสรายวันสาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
อุ้ย ตกซะงั้นเลยอ่ะ เมื่อไหร่มันจะถึง 15 นาทีครึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะประมาณ
ธนาคารไทยพาณิชย์ชื่อบัญชีกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัย
22 นาทีดีกว่า นะครับ ผมจะเพิ่มเวลาหน่อย
เลขที่
เพราะผมยังไม่ชนะเลย ถ้าผมไม่ชนะผมจะเพิ่มเวลานะครับ
บัญชีกระแสรายวันสาขาสวนจิตรลดา
แต่ถ้าแบบ
หรือสแกน QR Code
ถึงแล้วอ่ะ ผมก็จะ
ผู้บริจาคที่ประสงค์จะรับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีทวีคูณ
เอาแค่นั้นนะครับ
2 เท่า กรุณาส่งหลักฐานการบริจาคพร้อมชื่อที่อยู่และเลขที่บัตรประชาชนมาที่
ผมกระโดดแล้วแต่ทำไมมันกระโดดไม่ได้หรือว่ามัน แหลก โอ้ย
ID Line
เป็นไรเนี่ย
@thaipat19 รายละเอียดเพิ่มเติมโทร
เราบอกนอ
024478585 8 ต่อ 103 หรือ 109
ไป ไปไปไปเกือบตกอย่าตกอย่าตก โอเคโอเคโอเคขึ้นไป
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ
โอ้ยอย่าตกเด้อ โอ้ย จะได้เล่นไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะขึ้นไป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  ถ้าผมชนะนะผมจะใจหายเลยนะ แบบดีใจนะครับก็คือแบบตื่นเต้นนะครับ
การต้มใบลานจะมีเคล็ดลับที่แตกต่างกัน
ใจหายก็คือตื่นเต้น หัวใจผมจะเต้นเร็วเรื่อยๆโอ้ยเมื่อไหร่จะชนะผมเริ่มแบบ
แล้วแต่วิธีการของช่าง เพราะช่างที่จานใบลานบางคน
เสียงมันจะแบบดังขึ้นกว่าเดิมละ
ก็จะทำทุกขั้นตอนด้วยตนเอง และจะมีเคล็ดลับ
โอ้ย
นับตั้งแต่การต้มจนถึงการจาน
เมื่อไหร่จะถึงน่ะ พูดไม่ทันขาดคำอีก
ตามแบบที่ครูบาอาจารย์ของตนเองบอกสอนกันมา
เอาไป เดี๋ยวนะ
จึงมีรายละเอียดที่แตกต่างกันบ้าง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะ
แต่หลักสำคัญที่ช่างทุกคนยึดถือเหมือนกันคือ
กระโดดไปแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมก็ตกอีกนะครับ ผมต้องแบบ
ขั้นตอนการต้มใบลาน
อันนี้ก่อน
ที่จะต้องใช้เวลานาน
อย่าให้มันตก
จึงต้องคอยดูเตาดูฟืนให้มีกำลังไฟอย่างสม่ำเสมอ
โอ้ย อย่าตกเด้อ เย้ได้แล้วเพื่อนๆครับผมได้แล้วโหใจหายหมดเลย
ใบลาน พอดี
ผมบอกแล้ว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
อ่ะไป อย่านะ เดี๋ยวนะอันนี้ต้องแบบกระโดดหน่อยอ่ะไป โอเค อันนี้เริ่มยากแล้ว อันนี้มันลื่นๆใช่ไหม เดี๋ยวนะ อ้าว บอกแล้วมันยากนะครับ
CNE ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยอดขายอันดับหนึ่ง 9 ปีซ้อน
ไป ไป มันลื่นๆอ๋อ
เมื่อ
มันแบบลื่นๆใช่ไหม
ซีมาโลชั่น
อ่ะกระโดด อุ้ย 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 เกือบตก
ยอดบัวคู่รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งของประเทศจีน
เอา เอา อย่า
ฟินิกถูกกฎหมายปลอดภัย
อย่า
คนทำมาหากินทั่วไทยดาวน์โหลดเลย
เมื่อไรจะถึงสักที ในทุกวันนี้เมื่อไรจะถึง ไม่รู้จะถึงกี่นาที
พลังจาก
ทำไมตัวผมเป็นแบบนี
ซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำของงาดำอร่อยมาก
้เป็นไง เป็นไงครับเพื่อนๆอ๋อแค่นี้แหละ อ่ะ กระโดดไป
แลคตาซอยงาดำ
แต่นะทำไมมันลื่นๆ อ๋อ นี่ไงที่ผมบอกแล้วมันลื่นๆ เอ้า ผมก็กระโดดแล้วนี่ ทำไมมันไม่กระโดดล่ะ นี่ไงผมกระโดดแล้วเนี่ย อุ้ย อุ้ย แต่นะ มันต้องเล่นแบบไปเรื่อยๆนะครับ ถึงจะทำได้ มันต้องเล่นหลายๆครั้ง เดี๋ยวผมจะเพิ่มเวลาอีกแบบเป็น25นาทีนะครับ25นาที อาจจะเป็น27วิเอ้ย27นาทีก็ได้เดี๋ยวผมจะเพิ่มเวลาหน่อยแต่ถ้ามันครบแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิป
สวัสดีค่ะ
ใหม่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะอัดคลิป map แข่งสัตว์เลี้ยงกับ
กลับมาติดตามไทยรัฐนิวโชว์นะครับสวัสดีคุณภาคภูมิและคุณอรัชพรนะ
map อย่าร้องไห้ Obby นะครับ
แน่นอนวันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันทั้งบ้านทั้งเมืองจริงๆเป็นสิ่งที่หลายคนบอกว่า
โอเค อุ้ย ผมเกือบถึงแล้วว่าแต่ผมก็แบบตกอยู่ดีอ่ะ
ก็คิดไว้อยู่แล้ว ว่าไม่น่าจะได้ประกันตัว
อ่ะไป ไปกระโดดกระโดดกระโดด
ก็ไม่ได้ประกันนะฮะคือในส่วนทนายตั้มเนี่ยเขาไม่ยื่นประกันตัวเองอยู่แล้ว
ต้องใจเย็นๆคนเราต้องใจเย็นๆ
เขาบอกว่าถ้ายื่นอะไรมันยาก
นะครับ คนเราต้องใจเย็นๆ
นะ
ตัวดี
ก็เลยให้ทนายความเนี่ยยื่นในส่วนของภรรยา
เอา
สุดท้ายก็ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
เรื่องคดีของทนายตั้มเนี่ยแน่นอนว่าจุดเริ่มต้นก็คือพี่อ้อยหรือมาดามอ้อยไปแจ้งความเรื่องฉ้อโกง
ทำไม ไป ไปเอา
ค่ะ
นะเรื่องของเงิน 71 ล้านบาท
มันก็เป็นอย่างนี้อยู่ดีแหละครับ
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้หน่อยนะฮะเพราะว่าวันนี้มีการเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับ
เดี๋ยวนะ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 ผม ต้องกระโดดแบบไปเรื่อยๆเอา
การหลอกเอาเงิน71ล้านของพี่อ้อย
ผมเกือบถึงแล้วอะ
เปิดแผน
มันก็เป็นอย่างนี้อยู่ดี
หลอกเงินพี่อ้อย
อย่าว่าจะเปิดเลยน้องมิ้นพาแผนมาเลยดีกว่า
มันก็เป็นอย่างนี้อยู่ดีแหละ
เลยเหรอคะ
พาแผนเลยเพราะว่าอาจาร
โอ้ เมื่อไหร่จะถึงก็ไม่รู้อ่ะทำไมตัวผมเป็นอย่างนี้อ่ะ
ย์ คืนได้เจอกับ
อ๋อ
พยานปากเอกอยู่สองคน
มันแบบอย่างนี้เฉย
ที่เขารู้เรื่องเงิน 71 ล้าน
เมื่อไหร่จะถึง
อย่างที่ทราบพี่อ้อยบอกว่าทนายตั้มบอกว่า
จะถึงไม่นานเมื่อไหร่
เอาไปร่วมลงทุนที่สลาก
ไม่รู้จะถึงกี่นาที
ลอตเตอรี่ออนไลน์
ไม่รู้จะชนะหรือเปล่า
เขาจะได้สัมปทานทำลอตเตอรี่ออนไลน์ใช่ไหม
ไม่รู้แบง
มีการแบบโอ้โห
จะทำได้หรือเปล่า
ลงแรมเลยพาพี่อ้อยไปฮ่องกง
ไม่รู้แบง จะทำได้หรือเปล่า
เจอกับนักการเมืองดัง มีวิดีโอคอล
แบงก็ตกอยู่เรื่
แล้วก็อ้างว่าที่คุยกับเขาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของสัมปทานลอตเตอรี่ออนไลน์
อยๆ แบงก็ตกอยู่เรื่อยๆ
ผู้ใหญ่เอ็นดูเขา
เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าเดิมเขาจะไม่ได้ทำแล้วเขาเลยอยากให้ตั้มเนี่ยได้ทำ
อันนี้เพลงสำหรับของผม ผมไม่ได้เอา
สุดท้ายก็
ไปตั้งเพลงในช่องหรอก ผมแค่แบบร้องเฉยๆนะครับ
การมาให้พี่อ้อยดูแล้วก็มีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งแล้วก็เอามาทำตรงนี้
อันนี้แบบเริ่มง่ายแล้ว
ก็ขอเบิกเงิน 71 ล้าน
กระโดดอันนี้กระโดดขึ้นไป เฮ้ย ได้แล้ว
ว่าหาย เงียบ
เย่ใจหายหมดเลย
จนสุดท้ายพี่อ้อยก็ไปแจ้งความ
กระโดดอันนี้กระโดดขึ้นไปแบบต้องระมัดระวัง
แล้วก็ศาล มาถึงวันนี้เนี่ยนะฮะ
อันนี้มันแบบ ยากขึ้นยากนิดนึงนะครับ
คือในเรื่องนี้เนี่ย
ยากอันดับหนึ่ง
มันจะมีตัวละครอยู่สองคนนะฮะ
ยากคูณหนึ่งนะครับ ถึงแล้ว
ที่เขารู้เรื่องราว
โอเค อันนี้มันแบบต้องกระโดดนะแต่นะมันมีเลเซอร์อยู่เอา
ขายสลากออนไลน์ หรือว่าลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับ
ก็ตกอยู่ดีนั่นแหละ
ถ้าไม่นับเรื่องของเงิน 13ล้านรถเบนซ์เงิน 9 ล้านค่าออกแบบโรงแรมอะไรพวกนี้นะ 39 ล้าน scammer เนี่ยนะคริปโตเนี่ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องผ่านเลเซอร์ไปก่อน เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไงลงมาตรงนี้ใช่ไหม ไป
เรื่องเงิน71ล้านตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราได้ข้อมูลเชิงลึกมานะฮะเกี่ยวกับรายละเอียดการลงทุนแล้วก็แผนลวงธุรกิจต่างๆ
ไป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  ทำไมมัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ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 เอา
เห็นชัดว่ามันมี แผนเป็นขบวนการหมดแล้วนะครับ
ก็ตกอยู่ดีนั่นแหละ
แล้วก็เราก็รู้ว่า ที่รับทำแอปพลิเคชัน
เดี๋ยวนะ
ให้กับทนายตั้มเนี่ยเขาชื่อ
โอ้ย ไปไปไป
มี่กับเตอร์
ไป
มี่เป็นผู้หญิง
ไปไปโอเค
เตอร์เป็นผู้ชาย
โอเคได้ละ
ทั้งสองเป็นสามีภรรยากัน
ผมเริ่มได้แล้วเพื่ออันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้ว
พูดถึงมี่เนี่ยในเรื่อง
เย้
11 ล้านนั้น
เฮ้ยเพื่อนๆครับผมใกล้จะถึงแล้วเว้ย
มี่คือคนเดียวกับที่
ผมใกล้จะถึงแล้วนะครับ
พูดมาหลายครั้งจำได้ไหม
เพื่อนๆครับผมใกล้จะถึงแล้วนะครับ
สำคัญเลยที่ไปเบิกเงินให้ไปอะไรให้
นี่ 22 นาทีแล้ว
แต่นั่นคือเรื่อง
มันเลยแล้วไม่เป็นไร
คริปโต
อาจจะเป็น
วันนี้ชัด
23นาทีก็ได้
ว่า
นะถ้ามันถึงแล้วอาจจะเป็น
เอ็มหรือมี่เนี่ยไม่ใช่เรื่อง 39 ล้าน
23 นาทีครึ่งผมก็ไม่แน่ใจแต่นี้มันแบบ
แต่เขาคือ
อันนี้
เรื่อง 11ล้าน
ยินดีต้อนรับสำหรับ
แล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ร่วมขบวนการไปเบิก
อย่าร้องไห้ Obby
เงิน มาแบ่งให้ทนายตั้มไปแบ่งให้อะไรให้นุ
แบงค์ Nongbank45
แต่เขาเป็นพยานในคดีแอปพลิเคชัน
ในอีกเช่นเคย
ออนไลน์
ยินดีต้อนรับสำหรับช่อง
นี่นะฮะ
Nongbank 45
ซึ่งแอปนั้นเนี่ยชื่อว่าแอปนาคี
ไป
ชื่อ
แล้วเพื่อนครับผมใกล้จะถึงแล้วอุ้ยตื่นเต้น
นาคีนะ ปานเทพ
ผมใจหายหมดเลย
ปัจจุบันเป็นคณบดีวิทยาลัยการแพทย์
ไป เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ
แล้วก็เป็นสื่อมวลชนด้วยนะฮะเป็น
มันมีแบบง่ายกับแบบยากเดี๋ยวนะต้องไปทางไหนเนี่ย
ผู้จัดรายการอยู่ทาง
เดี๋ยวนะมันแบบ
ผู้จัดการ
เดี๋ยวนะ
เครือเมเจอร์คุณสนธิเลี้ยงทองกุลนะครับ
มัน
เมื่อคืนที่ผ่านมาอาจารย์ปานเทพบอกว่าได้เจอมี่กับเตอร์นะครับ
ไกล แล้วเพื่อนไกลแล้ว
แล้วก็ได้คุยกับ นี้จนได้รู้เรื่องของ
เอ้าเกือบถึงแล้ว
ลวงเงิน อ้อย
เดี๋ยวนะผมต้องกระโดดสูงๆหน่อย
เริ่มต้น ลวงเงิน 11 ล้านนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2565ตอนนั้น
กี่นาทีแล้ว 23 นาทีแล้ว อาจจะเป็น 24 นาทีครึ่งก็ได้ ผมแค่แบบ
ทนายตั้ม
เพิ่มเวลาเฉยๆ
ไปเสนอธุรกิจลงทุนแอปลอตเตอรี่ออนไลน์กับมาดามอ้อย
อันนี้รอบสุดท้าย อันนี้รอบสุดท้าย กับ
ใช้เหตุผลชักจูงใจสารพัด
อันนี้ เดี๋ยวนะ
ว่าหากลงทุนธุรกิจนี้
อันนี้รอบสุดท้าย สำหรับช่อง Nongbank 45อันนี้
จะได้แต่กำไรล้วนๆทำให้มาดามอ้อยก็ตกลงนะ จากนั้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็มาอัดต่อนะครับ
มาถึงช่วง ที่ผ่านมาเนี่ยนะพฤศจิกายน 65เนี่ยฮะ
อัดแบบนี้แหละ แล้วก็ในโทรศัพท์
พอมาดามอ้อยตกลงเนี่ยทนายตั้มก็ได้นัดเจอ
แมปแข่งสัตว์เลี้ยงแล้วก็ แมปอย่าร้องไห้ Obby เพื่อนๆครับผมถึงแล้วเย้
มี่กับเตอร์ ที่ กรุงเทพนี่แหละเพื่อคุยเรื่องของธุรกิจนี้
เพื่อนๆครับผมถึงสักท
เทพบอกว่านี่ฮะ
ี โอเคครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงแล้วนะครับ
ภรรยานี้นะฮะ มาดามอ้อยตกลงกับทนายตั้มใช่ไหม
โอ้ยผ่านสักที
ทนายตั้ม
ผมเหลือสีอันนี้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 นะครับเหลืออีก5สีนะครับ ผมผ่านมา1 2 3 4 สีแล้วนะครับผมผ่านมา4สีแล้ว
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับทางมี่กับเตอร์เองเขาก็พยายามจะหาที่ปรึกษา
4สีนะคะไม่ใช่4 สี สอเสือสระอีไม้เอกอ่านว่าสี่
เพราะทำแอปลอตเตอรี่ออนไลน์อะไรพวกนี้มันจะต้องมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเยอะไง
สอเสือสระอีอ่านว่าสีนะครับ มันอาจจะเสียงเหมือนกันแหละแต่วรรณยุกต์ไม่เหมือนกันนะครับ
พอทนาย รู้ว่าทั้งสองคนมีแอปนาคีอยู่ก็ นัดคุย
นี่ผมผ่านมา
เพื่อจะขอซื้อแอป
โฟสีแล้วนะครับโฟสีก็คือ
คุณมี่ยูเตอร์ตอนนั้นได้ตกลงขายแอปพลิเคชันลอตเตอรี่ออนไลน์ที่ชื่อนาคีให้กับทนายตั้ม
สี่สีนะครับ ผมผ่านมาสี่สีแล้ว สี่สีนะครับ
ในราคา 20 ล้านบาทนะฮะ
ไม่ใช่สีสี ผมพูดอาจจะพูดไม่ชัดหน่อยนะครับ
โดยจะได้แอปนาคีรวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆหมดเลยนะฮะ
ไม่เป็นไร โอเคเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงนะคะเอ้ยเดี๋ยวพูดใหม่นะครับ
เช่นเครื่องสแกนลอตเตอรี่ เข้าระบบตู้เซฟ
เพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงแล้วนะครับ
ที่เก็บลอตเตอรี่นะฮะ
โอเค
มีพวกอุปกรณ์อื่นๆเรียกได้ว่า
โอเคเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิป เอ้ย
ซื้อไปเนี่ยใช้งานได้เลย20
เดี๋ยวพูดใหม่นะ
ล้าน
ค่ะ
ได้ทั้ง
เพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงแล้วนะครับ
ได้ทั้งระบบสแกน ได้ทั้งตู้เซฟได้ทั้งที่เก็บอะไรหมด
เริ่ม เดี๋ยวนะ ต้องพูดยังไง
ขายทีเดียวจบครบหมด
เดี๋ยวนะเอาใหม่
One Stop Service
เพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงแล้วนะครับ
ทนายตั้มก็
โอเคเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงแล้วนะครับ
ให้บริษัทพัฒนาแอปนาคีเนี่ย ก็คือของมียูเตอร์เนี่ยก็ทำเป็นหนังสือสัญญาอะไรกันขึ้นมานะครับ
โอเคเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
สัญญาขายอะไรต่างๆเนี่ย
อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง
จ้าง 20 ล้าน ซื้อแอป 20ล้านน้องมิ้น
อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Nongbank45 ด้วยนะครับผม
แต่
โอเคบ๊ายบายครับเพื่อนๆ
มีด็อกเตอร์บอกว่า ทนายตั้มตอนนั้น